สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สองหกแปดเจ็ด เก้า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 
พูดคุยพร้อมกันเช่นเคยนะครับกับทางด้านของคุณฐิภานววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก YLG Bullion and Futures ครับคุณฐิภาสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณฐิภาครับหลังจากเมื่อวานเราได้เห็นราคาทองคำขึ้นแรงทีเดียวนะครับล่าสุดผ่าน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญไปแล้วมีย่อลงมาจะทดสอบนะครับตรงระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญอีกแล้วนะครับวันนี้เห็นมีการย่อลงมาเล็กน้อยครึ่งบ่ายวันนี้ประเมินสถานการณ์ยังไงดีครับ
ค่ะ มองว่าโอกาสในการย่อสั้นๆยังมีนะคะ
ครับ
โดยที่แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะการย่อลงมารอบนี้เนี่ย
ครับผม
รับแรกอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ค่ะ
ครับ
ส่วนด้านบนนะนะคะ จุดที่ขึ้นไปทดสอบก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า และ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เหรียญค่ะ คือช่วงสั้นเนี่ยค่ะ คือเรามองว่ายังมีโอกาสปรับขึ้น แต่ก่อนที่จะขึ้นเนี่ยค่ะ เนี่ยจะยังมีโอกาสในการย่อลงมาเล็กน้อยก่อนที่จะไปต่อค่ะก็คือ
อืมครับ
ยังแนะนำนักลงทุนค่ะ ว่าถ้าได้เห็นการย่อตัวลงมารอบนี้ก็สามารถทำกับสามารถสะสมระยะสั้น แล้วก็รอการดีดตัวขึ้นไปขายทำกำไรได้ค่ะ
ครับพูดถึงเทรนระยะกลางเองนะครับหลังจากที่ฝ่าแนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญมาได้แล้วนะครับมุมมองระยะกลางสำหรับทองคำนี่ถือว่าไว้วางใจได้ระดับหนึ่งว่าจะกลับมายืนอยู่ขาขึ้นในช่วงระยะเวลาตรงนี้ถือลงทุนได้ไหมครับ
คือมองว่ามองว่าตอนนี้เองภาพใหญ่ยังเป็นขาลงอยู่นะคะจนกว่าจะสามารถขึ้นมายืนเหนือ
ครับผม
หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญไปได้ แต่ว่าในระยะสั้นช่วงนี้เองคือมองเป็นในลักษณะของการดีดตัวว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นนะคะ
ครับผม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังแนะนำให้ระวังจุดที่มีแรงเทขายโดยที่แนวต้านใหญ่ต่อไปจะอยู่ที่แนว หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ถ้าผ่านไปได้ ต่อไปแนวสุดท้ายก็คือที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ และถ้าสามารถไปยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญไปได้เนี่ย โอกาสจะกลับขึ้นต่อมีค่อนข้างมากค่ะ แต่ในระหว่างนี้คือเรายังแนะนำนักลงทุนว่าการขึ้นมารอบนี้ก็ถือว่าถือว่าเร็วอยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะได้เห็นการเทคลงมาแถวๆขึ้นไปทดสอบแถวๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ น่าจะได้เห็นการเทคลงมาเลเวลประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆอีกรอบหนึ่งก่อน ก่อนที่จะกลับขึ้นค่ะ
อืมก็ยังมีความเสี่ยงให้ติดตามกันนะครับ
ค่ะ อย่างในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือข่าวก็จะมีพรุ่งนี้วันเดียวก็คือจะเป็น เอ่อ ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานของทางสหรัฐเอง ซึ่งตอนนี้นะคะ ค่าเงินดอลลาร์กับทองคำเนี่ยสวนทางกันอย่างชัดเจนทีเดียว correlation เนี่ยอยู่ที่ประมาณลบแปดห้าได้นะคะ
ครับผม ครับ
ก็แนะนำนักลงทุนให้ตามในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ ยิ่งดอลลาร์ index อ่อนเท่าไหร่เนี่ย ตัวราคาทองคำก็จะมีโอกาสในการปรับตัวขึ้น
อืมครับผม
ส่วนข่าวอื่นๆ ตอนนี้ก็เรามองว่ายังไม่ได้มีข่าวอะไรมากนักนะคะ แล้วก็ถ้ามาดูในแง่ของ demand ความต้องการของอินเดียเอง ปีนี้ก็มองว่าถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของภาษีที่เพิ่มขึ้น แต่ว่า demand ก็ยังมีโอกาสที่จะปิดมากกว่าอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ตันในปีนี้นะคะ ส่วนจีนเนี่ยมีโอกาสสูงขึ้นมาถึงอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพัน ตันได้ จะเห็นได้ว่า demand ของฝั่งจีนกับอินเดียเองก็ยังสนับสนุนตัวทองคำอยู่ดีค่ะ
ครับผมตัวของ นี่นะครับตัวของ เอส พี ดี ไอ เองก็ยังมีแรงเทขายออกมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือยังขายออกมาอย่างต่อเนื่อง อย่างเมื่อวานนี้ขายออกมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ตัน เบ็ดเสร็จเดือนนี้ขายออกมาแล้วทั้งหมดประมาณเกือบ สี่สิบ ตันนะคะ แล้วถ้าดูตั้งแต่ต้นปีเนี่ยขายออกมาแล้วทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ตันค่ะ
ครับผม
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ตันเก้าร้อยสามสิบ
อืม
ตันค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้ทำอย่างไรดีครับหากมีการทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญตรงนี้ลองตามได้ไหมครับ
ค่ะ แนะนำว่าให้ให้ระวังนิดนึงนะเพราะว่าโอกาสในการย่อยังมีอยู่
ครับผม
โดยที่ถ้าจุดที่จะเข้าลองเนี่ย
ครับ
คือแนะนำตั้งแต่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ลงมานะคะ แล้วรอการดีดตัวขึ้นไปแถวบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะคะ แถวนั้นถึงจะเป็นปิด เอ่อ ปิดทำกำไรค่ะ
อืมได้ครับและตัวของ เซ็ต ห้าสิบ เองนะครับ
ค่ะ ตัวเซ็ตเองอะนะคะ ช่วงเช้าเนี่ย จะเห็นได้ว่ามีการขยับเอ่อทั้งบวกทั้งลบนะคะ ล่าสุดเองปิดบวกไปเล็กน้อยนะคะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด จุด โดยที่แนวรับของวันนี้เองนะคะ ก็จะอยู่ระหว่าง หนึ่งพันสิบสอง จุด จนถึง หนึ่งพันสามสิบแปด จุดค่ะ
ครับได้ครับคุณฐิภาวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับและนี่คือมุมมองจากทางด้านของ วาย แอล จี นะครับการลงทุนในช่วงนี้ยังคงต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าช่วงนี้ทองคำมีการปรับขึ้นมาค่อนข้างเร็วทีเดียวนะครับหากติดตามกันประมาณสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นมาเป็นปริมาณที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับโดยคำแนะนำในช่วงนี้ยังคงลงทุนตามกรอบที่ให้ไว้แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า และ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะครับแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ และ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า โดยจุดแนวต้านที่สำคัญที่ต้องระมัดระวังกันก็คือที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับพอหากขึ้นไปทดสอบเลเวลตรงนั้นอาจจะเผชิญกับแรงเทขายทำกำไรอาจจะเป็นการกดดันราคาทองคำให้ลงมาได้ลึกทีเดียวประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆนะครับจากมุมมองของ วาย แอล จี และหากราคายังไม่สามารถผ่านนะครับแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญภาพของมุมมองเชิงลบนะครับต่อขาลงราคาทองคำก็ยังไม่จบเช่นเดียวกันนะครับและนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันในช่วงนี้เดี๋ยวภาพทางเทคนิคครับสำหรับตลาดหุ้นไทยเดี๋ยวจะเอายังไงกันดีติดตามพร้อมกันผ่านทั้งช่วงปรับสัญญาณเทคนิคหุ้นครับ